ก็ผ่านไปถึงรอบ4คนสุดท้ายแล้วก็ไปแพ้ให้กับแอนดี้ซาวเวอร์ครับ
วันนั้นก็ไม่น่าแพ้
ครับ
นะครับก็ทำให้คนเนี่ย ที่อยากเชียร์ ขวัญใจนักมวยของตัวเองอย่างเช่นบัวขาวเนี่ยเป็นขวัญใจชาวญี่ปุ่นเลยทีเดียว ก็เลยไม่สามารถเรียกคนดูได้เหมือนกับกรรมการเนี่ย มีกฎกติกาวางแผนไว้ว่ามวยรอบนี้เนี่ยคนนี้ต้องมาชกคนนู้น
ครับ
ฉะนั้นก็เลยให้ผ่านไปอย่างนั้นในลักษณะเป็นอย่างนั้น
ครับ
ก็ทำให้เสื่อมครับ เสื่อม
แต่ปีหน้าบัวขาวก็จะมาชกไทยไฟท์ด้วยครับ
ครับ ปีหน้าไทยไฟนี่ ตอนนี้ทางอีซูซูเนี่ยกำลังคัดเลือกมวยรอบอีซูซูนี่แหละฮะ
ครับ ครับ
ผู้ชนะก็จะไปชกไทยไฟปีหน้า
ครับ
นะครับ
ก็จะไปอยู่คนละสายกับบัวขาวครับ
ครับ ก็ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า ไม่ว่าไทยไฟก็ดีนะครับของคนไทยไม่ว่า M1 นี่ของเสียเนา
ครับ
ที่แล้วก็ได้ตัว แชมป์รอบ M1 ขึ้นมา
ครับ
ในวันเดียวกัน
ครับ
นะครับที่ออกถ่ายทอดช่องเจ็ดสี ก็ปรากฏได้แก่เอกประชามีนะโยธิน
ครับ
นะครับผู้ชนะ นักชกต่างชาติ3ชาติเลยทีเดียว
ครับ
นะครับ ก็ได้เป็นแชมป์ M1 ก็หลายๆศึกครับตอนนี้กำลัง มีทั้งไทยไฟ M1 แล้วก็ทางคุณชุนเกียรติเพชรนี่ก็ยกทีมไปชก
ครับ
ปรากฏว่าประสบความสำเร็จครับ นักชกไทยนี่ชนะหมดครับ
ผลก็ออกมาเสมอกันครับเดิน2ยกยังไม่พอครับโดนนับไปในยกแรกครับเลยต้องมาต่อยกพิเศษ
ต่ออีกยกหนึ่งครับ
ครับ
ก็ไม่น่ามีปัญหาครับเพราะว่าเสมอไปแล้วตอนนี้นี่ยกพิเศษนี่ก็คงจะ เสร็จเจ้าบัวขาวแน่
ครับ
<laughs> เพราะมันสู้ไม่ได้จริงๆต้องมองจากภาพการชกแล้ว โอ้ โดนแข้งซ้ายนี่ แกสารภาพเลยครับ กรรมการให้ใบเหลืองด้วยฮะ
มีโดนไปเลย
โดนใบเหลืองเข้าไปแล้วเนี่ย
กอดมากไปหน่อยครับ
โอ้ย โดนยุงเข้าไปก่อนครับแล้วก็จับหักไปครับโอ้แล้วก็แทงได้ เข่าขวาเข้าไป เต็มเต็มแล้วครับ ดูดิครับจิ้มท้องเข้าไป ดูผลคะแนนเลยครับชนะแน่นะครับถูกนับในยกที่1ครับแล้ว2ยกก็เสมอกันปรากฏว่า3ยกเสมอกันนะครับแล้วก็มา ชิง ยก
ยกพิเศษครับ
พิเศษนะครับยกพิเศษไม่ยก4นะยกพิเศษนะครับครับก็ เห็นจากภาพการชก ชอบบัวขาวมากครับ ก็ให้คุณมด ก็พยายามนำมาบัวขาวไฟที่ชกทุกไฟเนี่ยมาให้แฟนมวยได้ชมกัน
ครับ
นะครับพอ FA เข้ามาว่าชอบบัวขาวมากก็จะพยายามเอาบัวขาวอาจจะชกไปแล้วจากเทปเก่าๆมาให้ดูนะครับแล้วก็ถ้ามี
ครับ
อย่างเช่น เมื่อคุณชุนเกียรติเพชรเนี่ยนำเอานักมวยไทยจากลุมพินีไปชกกับฝรั่งเศสใช่ไหมฮะ
ครับ
ที่ประเทศฝรั่งเศสนั้น คุณมด คิดว่าเราจะสามารถเอาเทปมาให้แฟนมวยได้ชมเมื่อไหร่ครับประมาณ
ได้ครับไม่เกินอาทิตย์หน้าแล้วก็หรือไม่ก็2 อาทิตย์ไม่เกินนั้นครับ
ครับสองทีครับก็จะเอาภาพสำคัญของมวยยกทีมฝรั่งเศสกับลุมพินีนั้นมาให้แฟนได้ชมกันครับโดยคุณมดก็จะตัดต่อมาแล้วก็จะมาบรรยาย
ครับ
สิ่งต่างๆในเหตุการณ์ ขอบสนามวันนั้นนะครับเอาคุณเอกสักรายการหนึ่ง
ครับก็ไปที่ศึกเพชรยินดีกันเลยครับในวันศุกร์ที่ 5 พฤศจิกายนที่เวทีมวยลุมพินีครับก็คู่เอกครับเดอะเล็กลูกจำปาชัยครับจะพบกับโกตีสิทธิ์นำขบวน ชาติชายน้อยสอประสบโชคจะพบกับเหล็กกล้าธนสุรนครเพชรสอจิตพัฒนาพบกับคมเพชรเล็กสอจอมนตรีเพชรดำเพชรตะเคียนจะพบกับเพชรนาเคียนสอสุรเดชและขวัญใจสิทธิ์อจะพบกับมังกรหยกพอ จงเจริญครับ
ครับพรุ่งนี้ก็เป็นวันศุกร์ครับวันเสาร์นี่ก็รายการ เจ้ามวยไทย
ครับ
ทางช่อง3อ้าววันนี้เราไม่ได้เอามา
นี่ครับ
ช่อง 3อาหารมาหาคุณอยู่ที่มือของไทยไฟนี่เอง
รายการ
<laughs> คุณมดนั่นเองอ้าว
คู่ที่1ครับเป็นดาวพระศุกร์ลูกเขาขวางพบกับน้องบีจิตเมืองนนท์ครับคู่ที่2เป็นการชิงแชมป์เวทีอ้อมน้อยครับปิ่นเงินปอชัยวัฒน์พบกับสอนนารายณ์ต่อชูชีพคู่เอกเป็นกำไรหยกกอล่มสีทองพบกับจอมโหดอิมิเนนแอร์ คู่ที่4เพชรอู่ทองอขวัญเมืองพบกับนรสิงห์สิทธิ์จ่ากุ้งครับ
นั่นคือเรื่องของมวยตู้ ช่องเจ็ดสีกับช่องสามซึ่งยังคงความขลังของการถ่ายทอดไม่ว่าช่องเจ็ดสีก็มวยรอบที่ยิ่งใหญ่ที่แฟนมวยให้ความชื่นชอบมากที่สุดนั่นก็คือ มวยรอบ คุณเอกลืม <laughs> หุ่นเสือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ใครๆก็ชื่นชอบเพราะว่าเป็นมวยที่คัดออกมาจากทั่วทุกภาคทุกจังหวัด ซึ่งเอามวยดีๆมาชกกันแล้วก็เป็นมวยที่คู่ขี้ชกสนุกทุกครั้งแฟนมวยชื่นชอบแล้วก็ทางช่องสามเจ้ามวยไทยก็มวยรอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้
ครับ
นั่นคือมวยรอบอีซูซุและรางวัลก็สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณแล้วก็ตบมือให้กับทางอีซูซุ ซึ่งได้สร้างคีตะมวยไทย
ครับ
นักเรียนโรงเรียนการแข่งขันต่างๆก็จะทำให้บูมเรื่องของมวยไทยมากขึ้นตรงนี้นี่แม่จริงๆแล้วไม่มีใครคิดทำ ใครจะคิดทำอ่ะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยต้องลงทุนเยอะ
ครับ
ฉะนั้นอีซูซุเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งสร้างเรื่องคีตะมวยไทยแล้วก็เรื่องมวยรอบอีซูซุที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมาทั้งหมดนี่อีซูซุครั้งนี้เป็นครั้งที่22ใช่ไหม22 ปี ที่มีมวยรอบอีซูซุนะครับอ่ะอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ครับโอโรโน จะถอนชกอีกหรือเปล่าครับเซียนอู๋
ผมไม่ถอนแล้วครับผมไม่ถอนแล้วครับผมไม่ถอนแล้วโอโรโน่ก็จะชกรายการช่องเจ็ดสีใช่ไหมครับ นะครับชกกับตุ๊กตาทองเพชรพญาไทนะครับโอโรโน่ออกขวัญเมือง โอโรโน่เป็นมวยเข่าครับการชกไม่คงเส้นคงวาเท่าที่ควรนะครับแล้วก็หยุดหายไปนานกลับมาชกก็ดู ดีขึ้นหน่อยหนึ่ง
ครับ
นะครับส่วนเจ้าตุ๊กตาทองเพชรพญาไทนี่ของคุณชุนเกียรติเพชรเมื่อพูดถึงครับค่ายนี้ ก็อยู่ในเครือข่ายของช่องเจ็ดสีด้วยนะครับแล้วก็การฟิตซ้อมนี่มีนักมวยในค่ายนี่มากที่สุดแล้วก็มวยใหญ่ๆที่ปั้มฟิตซ้อมเตรียมตัวเต็มที่นะครับก็คงจะชกกันสนุกแน่คู่ตุ๊กตาทอง กับโอโรโนตอนนี้ยังไม่มีข่าวว่าถอนนะครับก็คงจะชกกันวัน อาทิตย์ที่ 7ที่จะถึงนี้นะครับแต่มันก็ต้องติดตามชมกันเอ๊ะเมื่อกี้เราบอกคู่มวยวันนี้ยัง
คู่มวยของช่องเจ็ดสีแล้วครับยังนะครับ
บอกหน่อยนะครับ
ครับก็ไปที่คู่แรกของช่องเจ็ดสีกันเลยครับก็คู่แรกณัฐกรเกียรติอาวรจะพบกับเขมราชสิทธิ์จ่าแป๊ะครับคู่ที่2เป็นมวยรอบปูนเสือครับก้องตะวันสอสมหมายจะพบกับสอนทองสกินเดียวยิมคู่ที่3เพชรเอกลูกบอกอกับอำนวยเดชทีเด็ด99และคู่ที่4ตุ๊กตาทองเพชรพญาไทยพบกับโอโรโนอขวัญเมืองครับ
ครับช่วงต่อไปเราก็จะเปิดให้กับแฟนมวยทั่วประเทศครับได้ร่วมสร้างสีสันกันแล้วก็เอารางวัลจากเสี่ยยุ้ยครับในรายการพระเจ้าพระยาเมื่อกี้คุณขาวมาครับต้องพูดนิดนึงคุณขาวบางจากมาเดี๋ยวเสี่ยยุ้ยบอกเอ๊ะทำไมคุณขาวไม่ออกรายการต้องขออภัยด้วยเพราะว่าคุณขาวเนี่ยตอนนี้แกไปทำอยู่อีกช่องหนึ่งนะครับแล้วก็ช่วงเวลาตรงกับผม 10 โมง 11 โมงผมก็นึกว่าคงไม่มาแล้ว ก็เลยให้คุณมดเนี่ยที่จะมาทุกวันพฤหัสเนี่ยมาทำ เปิดเควันให้แฟนมวยได้ชมกันก็เลยแกมาถึง เข้ารายการไปแล้วแล้วก็ คือรายการเราตัดคลิปไว้เรียบร้อยหมดแล้วครับก็เลยทำให้แกต้อง กลับไปก็ต้องขออภัยแกก็รู้สึกว่าพูดแล้วน้อยใจครับว่าไหนๆก็มาแล้วน้อยใจจริงๆแล้ว ทำยังไงในเมื่อเราจัดคลิปออกทีวีไปแล้วทุกอย่างพร้อมหมดแล้วครับก็น่าเสียไปอย่างนั้นเพราะว่า คุณขาวก็ไปทำอีกช่องหนึ่งตอนช่วงเวลา 10 โมง 11 โมงช่วงเดียว รายการเดียวผมเนี่ยนะครับก็เลยทำให้ผมคิดว่าแกคงจะมาไม่ได้เพราะว่าทำตรงโน้นก็ต้องขออภัยนิดนึงนะครับ ส่วนรางวัลนี่ครับก็ยังเหมือนเดิมครับเดี๋ยวช่วงกลางเนี่ยเราก็จะเปิดสายแฟนมวยได้ฮอตไลน์เข้ามานะครับแล้วก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์นิดหนึ่งครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณอุปกรณ์มวยวินดี้สปอร์ตครับโดยคุณนัทคุณวอยวังประเสริฐการ13 เหรียญทุกสาขาโดยคุณสมชายนิติวรรณกุลเวทีมวยลุมพินีโดยท่านนายสนามพลตรีสุรชัยจตุมาศเวทีมวยสยามอ้อมน้อยโดยเสี่ยหมีคุณธีรยุทธ์หอประเสริฐกิจบริษัทแลนด์เฮาส์เซอร์วิสเซ็นเตอร์จำกัดรับฝากขายและเช่าอาคารบ้านที่ดินโดยคุณวินิตแก้วปู่วัดโทร
ได้
0819191345 ครับ
ครับที่แน่ๆครับสมปูเซินครับ ของนายห้างเซ้ง แซ่ตั้งครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับแฟนมวยลองใช้ดูครับ สมปูเซินครับรับประกันว่า กินแล้วสุขภาพแข็งแรง ยาวนาน การต่อสู้นะครับผมกล้ายืนยันว่าโอ้โหสุดยอดจริงๆครับตอนนี้ ทางสนามมวยหลายๆคนทางเจ้าหน้าที่ก็แล้วครับก็รับประกันว่าตรงนี้เนี่ยที่แรกเขาก็เอามาจ่ายให้5 กล่องตอนนี้ขาดเยอะเลยครับขาดหลายๆกล่องครับในห้างเซ้งครับแต่ตอนนี้จะสั่งแล้วครับทั้งไม่ว่าทั้ง ช่องทีซีและคนทีมงานของเสี่ยหนูก็จะสั่งเข้าไปหาในห้างเซ้งเพราะว่าปรากฏว่า แข็งจริงๆครับแข็งแรงจริงๆนะครับกินแล้วสุขภาพแข็งแรงจริงๆนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เรากล้ารับประกันคุณภาพนะครับครับช่วงนี้ไปชมสิ่งที่เป็นประโยชน์ช่วงกลาง เรามาเปิดสายฮอตไลน์เอาทีวีกันครับในรายการศึก เพชรเจ้าพระยาของเสี่ยยูริครับเชิญครับ
มุ่งมั่นประณีตทุกขั้นตอนผลิตวินดี้สปอร์ตอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากล
ผมเน้นความทนทานด้วยงานฝีมือที่ทั่วโลกยอมรับ
นี่คือวินดี้สปอร์ตอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากลวินดี้สปอร์ต
ดูมวยตู้สู้เขาได้ ใช้บริการของเซียนอูและทีมงาน 1900111027 และ 1900111039 ฟังข้อมูลสดๆ และสภาพแวดล้อมยกต่อยกนาทีต่อนาที พิเศษสุด 1900111066 สายตรงจากสระบุรีโดยจาวีมาตรง บริการใหม่ล่าสุด SMS มวยเด็ดเซียนอูค่าสมาชิกเดือนละ 99 บาทเท่านั้น สมัครสมาชิกได้ที่ 016586848 สดจากทุกเวทีทุกตู้เซียนอูรับประกันคุณภาพ
13 เหรียญ
ใช่ไหมครับ 13 เหรียญพระราม 9 57 และมินบุรี ห้องพักสวย อาหารมากกว่า 400 รายการ พร้อมสระว่ายน้ำฟิตเนส และยิมมวยไทย
โอ้โห จากสนามบินไม่ไกลแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
ศึกเจ้ามวยไทย ช่อง3ถ่ายทอดสดทุกวันเสาร์จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย
ดูมวยตู้ ไม่รู้ราคาต่อรอง ต้องโทร ซิกซีเซียน 1900 111087 เสียงดังฟังชัดด้วยระบบดิจิตอลกด1เซียนอูกด2ชาวคิงพระประแดง กด3จากฟอง และกด4เดี่ยวบางซ่อน อย่าลืม เล่นมวยตู้ สู้เขาได้ ต้องซิกซีเซียน